สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ ดูบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ นี่คือซอยกำนันแม้นนะครับ ผม ตอนนี้เราก็จะมาทำภารกิจ ขายของต่อที่ซอยกำนันแม้นนะครับ ก็ซอยกำนันแม้นนี่ก็คือเป็นชุมชนเล็กๆนะครับ ผม ถ้าใครมีโอกาสนะครับ จะมาบริจาคของหรือเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กเลี้ยงไอติมเด็กก็สามารถจะ เข้ามาแถวนี้ได้นะครับ ผม เดี๋ยวจะ ขายแล้วก็ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เด็กๆทุกคนครับ ตอนนี้ถ้าเด็กๆแถวนี้ก็อยู่น่าจะโรงเรียนหินแหลมเนาะ โรงเรียนหินแหลม ให้กดติดตามลุงด้วยนะครับไอติมหน้าเลอะครับ ตอนนี้ก็ทำภารกิจก่อนนะบ๊ายบาย ซอยนี้ก็คือ มีการเข้ามาถ่ายภาพยนตร์นะครับ หลายเรื่องมากเลยนะครับ ที่ล่าสุดก็คือ น่าจะเก็บแผ่นดินนะครับ ทางช่อง3ครับ ก็มาดูว่า จะมีเด็กเข้ามาซื้อของ ซื้อไอติมไหมครับ ดูก่อนนะ ที่ นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ก็ทำการ น่าจะเป็นพืชผักพวก มะเขือถั่ว แล้วก็ของตามฤดูกาลนะครับ มาได้นะครับมาได้นะครับ ถ้าจะใครจะมาแบบ เลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก หรือจะมาบริจาคสิ่งของก็สามารถจะเข้ามาได้นะครับ ซอยเล็กๆครับ เงียบสงบมากครับ น่าอยู่ ตอนเย็นก็มีการเล่นกีฬาครับตีบอลเล่ <laughs> ดูก่อนนะครับ อ้าว มาแล้วครับ มีคนมาซื้อของแล้ว แป๊บหนึ่ง <laughs> เอาอะไรดี เอาขนมปังดูก่อนดูก่อนดูก่อน ดู นี่เรียนที่ไหนหินแหลมเปล่า เรียนที่ไหน เรียนหรือยัง ยังไม่เรียน เรียนที่ไหน หินแหลมนะ ใช่
มีทุเรียนให้กินเปล่า
ขนมปัง เอาใหญ่ไปเลยดีกว่าเนาะ นี่ เอาไว้ก่อน เอาที่มาเลย สองสีใช่ป่ะ ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่เนาะ ได้เลย สตรอเบอรี่ก่อนนะ อ่ะว่าไงหนุ่มน้อยถ่ายหนุ่มน้อยเลยดิ ราดอะไรดีนี่ เอาอะไรดี เอาสีไหนเอานม เอาถั่วเปล่า ถั่วใส่ไหม ไม่เอาถั่ว ครับผม เอาอะไรดีลูก เอาเดี๋ยวตังทอนด้วย ลืมตังทอนอีกแล้ว ถือดีๆนะจะหก เอากล้วยกรอบใช่ป่ะ อันนี้
เอา10 บาท
ได้ครับเอาสีไหนลูกเดี๋ยวนะ เอาไปไหนนะไม่ได้ สตรอเบอรี่อย่างเดียวเลยใช่ไหม ได้สิ
มีนม
มีนมด้วยเอาล่ะ เอา เดี๋ยวลุงถ่ายลง YouTube อยู่ แป๊บนึง
ช็อกโกแลตครอบยำ
เขาเก็บด้วยนมได้สิ ราดแยมไหม ราดแยมอะไรดี ช็อก
ได้ไหม
ขอขนมได้ด้วยเหรออ๋อ ดูมีการขอขนมด้วยดูโอ้ยเสียร้อย อาร์ตคนหล่อนี่เอง
หนูจะเอาตังไปซื้อน้ำส้มให้พ่อกิน
อาร์ตคนหล่อนี่เอง ดูอาร์ตคนหล่ออาร์ตคนหล่อไม่เห็นหลายวันเลย
แล้วก็ขนม ที่ดำๆนั้นได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งซีให้ลุงได้กำไรก่อนลุงจะมาเลี้ยงขนมเนาะ
น่าเอาไปนะครับ น่าเอาไปน่าเอาเหมือนกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่มขอตังขอดูตังค์หน่อย โอ้10 บาท
ต้องปิดไปก่อนต้องปิดไปก่อนอ้าว
เอาไอติม กับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ้าวพิมพ์เดี๋ยวได้แล้วอย่าเพิ่ง
เอาติมกับขนม
ได้แต่ก่อนลงก่อนให้ลุงตักก่อนตักไอติมได้ก่อน โ
ไม่เอาอันนั้น
อ้ยไปเอาอันนั้นเอาไหน
เอาขนมปังครับ
เดี๋ยวอาร์ตอย่าเพิ่งให้น้องพิมพ์ก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวพิมพ์ยังไม่ได้เลย
เรายังไม่ได้เลยยัง10 บาทยังไม่ได้10 บาทดิ
พิมพ์ยังไม่ได้ครับไอติมยังไม่ได้เลยน้องพิมพ์นะ
หนูอยากตอนนั้น
นะเดี๋ยว
สีเขียวๆนั้นนะเอานี่กับนี่
เดี๋ยวอาถือก่อนเดี๋ยวลุงเอาให้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่งสีเขียว
นี่ครับเงินหนู
ทอน10 บาทเอาไอติมใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องพิมพ์ก่อน
โดนเสื้อหนู พี่บิมโดนเฟอร์บี้เปียกหมดเลย
สีเขียวๆโอเค ไม่ต้องกินด้วยเฉยๆ
แล้วก็ขนม
นั่นแหละได้แค่นั้นแหละ
หนูเอาช็อกโกแลตครับ
เอา เอาเดี๋ยวทอนตังก่อน ทอนตังก่อน
แล้วก็นี่
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็นลงก่อนให้ลุงตักไอติมได้ก่อน
ก็ช้อนด้วย
ขอช้อนด้วยมันจะหกหรือเปล่าเนี่ย
แล้วหนูก็นี่ ให้เนี่ย
มันจะถือได้ไหมเนี่ยโอ้โหไอ้อะไรบ้างนั่นน่ะอันนั้นจะตกแล้วน่ะสักแล้วน่ะ
ถือได้ดิ
ลายทั้งนั้นเลยมีแต่ตัวลายทั้งนั้นเลย นี่ด้วยนี่ตัวนี้ด้วย เข้ากล้องก่อนเดี๋ยวจะไปเจอกัน YouTube โตขึ้นมาแล้วเขาเข้าไปดู YouTube เลยนะ ว่ามาซื้อไอติมลุงยิ้มยัง <laughs> ไอ้ยิ้มนะฝันเหรอ เอาช็อกโกแลตใช่ไหม ไปแล้ว ตามไปแล้ว
ตอนบ่ายพระค่ำหรอกนะพวกมึงอดทนเอา อะไร ทำงานอ่ะ ตอนบ่ายพระค่ำแล้วมาถึงเวลาเราได้กินแน่นอนอ่ะ
อดทนอดกัน
ราดอะไรดีครับ
คิด เอาตัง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 
ราดอะไรราดนม
ราดนม
แต่ท่อนกับตัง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 บอกไง
ไม่รู้บอกว่าราดช็อกโกแลตราดนมมาหมดเมื่อกี้แบบ มึงต้องตัวเขาเลย
อยู่กินได้วะ
ราดช็อกโกแลตเพิ่มได้ปะ
ได้ครับนี่เพิ่มแล้วเอาลองดูครับ
ลงมา
มาแล้ววะจี
ของพี่
เอาสองอันนะครับ
ของหนู
กูจะไปฟ้าเลยไม่นาย
เอาอะไร
สตรอเบอรี่วานิลา
ไว้กู
สตรอเบอรี่
สี่
สี่นะ
เด็กว่าแต่วายเนี่ยเหรอ
แป๊บนึง
เขาเรียกว่าซาบิวาเขาเรียกจบไม่รู้
ขอลง YouTube ด้วยนะ ถ้าติด YouTube ก็จะว่ากันนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะสวย
เพราะว่า ตอน
บอกแล้ว
ไม่ได้ลงนานแล้ว
เปรี้ยวดี
ติดตามได้นะครับไอติมหน้าเลอะจ้า
เปรี้ยวดี
channel
เดี๋ยวจะไปดูแลมีคนสวยหรือเปล่าล่ะ
YouTube ครับ
ฮ่าฮ่า
โอ้โหช็อกโกแลตเยอะ
อย่า มาวันนี้พูดกันดีเนี่ย จะแบบมีขนมปังมามี
ๆมี
อยากโปรโมทไปด้วยครับบางที
ของกูจะใส่อันดำๆนี่เด้อ
มีคนอยากมาเลี้ยงอยากอะไรเด็กครับเลยต้องโปรโมทด้วย
เอาขนมปังให้แม่วิธีช็อกโกแลตช็อกโกแลตไม่เอา
ไม่ดีสั่งแล้ว
สตรอเบอรี่กับ
ช็อกโกแลตไม่เอา
วานิลา เนี่ย
วันหลัง
สั่งให้แล้วก็
ก็บอกว่าอันไหนกินได้ก็เอามาว่านี่จะตกไม่ซ้ำ
กะทิก็มีนะกะทิก็มีครับให้คน
อันดำๆเราก็เออแล้วช็อกโกแลต
เออ อันนี้มัน
นอก
ไส้แยม อันทำรู้เนี่ยสตรอเบอรี่
แต่วันไหนก็ยังโมโหเลยตอนนี้เลย
เนี่ยมึงจะราดอะไร
ราดอะไรดี
ไม่เอาหรอกช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เอาเนี้ยค่ะราดเนี่ย
ได้ครับ
ที่ก็อย่างวันนี้ละวันนี้เลยนะเอิญก็ไม่เชื่อแล้ว กูก็ไม่เข้าใจนะกูก็เห็นนะ
เอาไปให้แม่ก่อน
โทษทีนะช้าหน่อยครับพ่อค้าช้าหน่อย
อันนั้นไม่ตัวประดับ
น้ำโอเลี้ยงก็มีครับ น้ำมะนาวน้ำผึ้งน้ำแดงมะนาวครับผม
แต่กินก่อน ป้ากับแม่
เอาไปราดแย่ดูได้ปะ
สร้างอะไรอย่างก็มาสร้างเอาขนมปังให้ไปได้เหรอ
อันเนี้ยก็ดำ
งั้นตอนนี้ก็มันจะวุ่นวายสักหน่อยนะครับ การขายของที่ กำนันแมนนะครับ มีแต่เด็กๆ ส่วนมากเด็กเยอะครับ งั้นเราไป ตรงที่ โรงเรียนบ้านดินโสต่อดีกว่าครับ งั้นขอจบคลิป กำนันแมนแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย